เฮ้ยวันนี้มีแขกเว้ยวันนี้แหละ ว้ายสัตว์ว้าย แป้งสาลี กะหรี่ มันแด เวนเนสอ่าวางเบาๆไอ้สัตว์นมวัว กระทะหม้อเออใส่น้ำใส่น้ำไอ้เหี้ยเอ้ย เออน้ำสกปรกนมเมียเออใส่ไป แมงดาเอาไปด้วยเออ ข้าวสาลี ไอสัตว์นมข้น ไอสัตว์เอ้ย มันมาลูก
I'm looking sharp. I've got my hat.
ผม ว่าผมเจอเชฟที่ดีที่สุดในโลก แล้วนะเขาอยู่ที่บ้านนี้เขาบอกว่าการทำฝีมือของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะทุกท่านจะติดใจนะถ้าแบบแต่แดกของเขาอ่ะอ่าภาษาลาวก็มาแต่ไกลอ่ะผมมาจากลาวเลยนะเนี่ยอ่า เราจะได้ชวนชิมกันอุ้ยไอสัตว์เอ้ยว้ายมาพ่อมึงเลยเออเรามาผิดบ้านหรือเปล่าวะเข้ามาไอสัตว์อุ้ยโอ้โหเบาๆหน่อยโอ้โอ้ซึ้ง เฮ้เขาทำงานอย่างเป็นทีมนะครับโอ้ช่างเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากไอสัตว์มาใส่เงี้ยนหมาทำเหี้ยเลยโอ้เขาบอกว่าเขาใส่เงี้ยนหมาด้วยอาหารของเขานี่ช่างเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆแปลกใหม่ไม่เคยมีใครทำเลยครับอ่าเราต้องไปดูกันแล้วแหละเฮ้ยอยากกินซะแล้วสิโถ่เว้ย ไปดูกันเลย เงี้ยนหมาผสมข้าวสาลี มายองเนสมาเอียบ อร่อยเว้ยสัตว์เอ้ยอร่อยชิบหายไม่ โอ้ยสิ เดินไงจ๊ะไอสัตว์ขวางทางไอ้เหี้ย ออกไปเออเออเออไอ้เหี้ยเอ้ยดำเห็นแต่ฟัน สงสัยฟันมาบ่อย เอาไปแดกก่อนเลย โอ้โหให้กูแดกมายองเนสไอสัตว์ ดำดีนักแดกแม่งไง อย่าดูถูกขนขาวไอสัตว์แดกซะ เออเออผมเออลองชิมไม่ได้ รสชาติเอออร่อยมากครับเนี่ยเอออร่อยก็ดีแล้วมายองเนสจากสวีเดนเลยนะเว้ย ทำต่อ มือถอยไป คนคน มันผมว่ามันหมดอายุนะแต่เขาก็ใช้วัตถุดิบได้ดีมากเนี่ยเป็นอะไรที่กลมกล่อมจริงๆหรือครับอ่าเห็นแต่ฟันผมไม่รู้เลยว่าผมจะแย่ป่ะนมเมียมานี่เอานมเมียมา อ่าคนคน เงียนเว้ย โอ้เขาบอกว่าเขาเงียนเว้ยด้วยเขาอาจเฮ้ยผมอาจจะถูกอัดตูดก็ได้นะเนี่ยไม่ไหวเลยแดกก่อนโอ้ ไอสัตว์เงียบๆจะถามครับโอ้โหโถเว้ยเข้าใจร้อนไปหน่อยนะอ่า อ่า อ่าแจกแจก แจก
So do you come here often?
โอ้เอาเอาป้อนทำไมเนี่ยเออลึกซึ้งอืมอร่อยจังเลยเฮ้ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงอ่ะอ่ะโจ๊กเงี้ยนหมาเอาไปแดก กินเยอะๆไอ้สัสจะได้ขาวๆเอาไปหนึ่งช้อน สองช้อนเอาไปเห็นหน้ากูไหมเออพอแล้วครับมันเอาไปเอาไปหมดเอาไปใส่พริกไทยด้วยใส่ผงกะหรี่เอาไปเออกูดามขนาดนั้นเลยครับไอ้สัตว์เอ้ยมันจะได้ขาวๆไอ้เหี้ยหยุดบน อ่านมเมียด้วยโอ้มึงใส่นมใส่โจ๊กเลยนะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย ตูดไก่มึงไม่เคยกินเหรอไอ้แปะยิ้ม พอแล้วพอแล้ว ว่ากินซะไอ้สัตว์โถ่เว้ยไม่น่ามาเลยกู เงี้ยนเว้ยเฮีย เอามายองเนสไปด้วยกลมๆเอือกแค่นี้ก็จะอ้วกพอแล้วไอ้เหี้ยยังจะให้กูขาวอีกแดกๆเยอะๆจะได้ขาวเออผมพูดความจริงนะครับผมว่าอาหารของคนเนี่ยมันเรี่ยนสุดๆเลย มันแบบอู้มันแบบไม่น่าจะแดกได้อ้าแดกใส่เฮียโอ้แดกก็ได้เฮียเอ้ย เงียบเงียบ โถเว้ยมายองเนสนี่เนี่ยมันเฉ่มจริงๆเลยปะโถ มึงว่ามายองเนสกูได้ไง ทุบนมเมีย <laughs> มึงจะเอาเหรอไอ้สัส ผมไปแล้วโถเว้ยผมจะไม่มารอบที่สองอีก บ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ย เงียบ อ๋อกลมๆกินมายองเนสแล้วใจเย็น <laughs> เฮ้ย ทำไมวะ โอ้เพื่อนไปเลยเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมึงไม่ชอบอาหารกู อะไรอะไรอย่าไม่เอาแล้วพอเออ ไม่เอาแล้ว เลยการชงเชฟเลยฉันไม่มีกำลังใจแล้ว แหลกผมขอบอกนะของคุณเนี่ยมันเชิมจริงๆเลยว่ะไอ้สัตว์ถ้าคิดอยากจะให้ผมขาวขึ้นเนี่ยก็หาอะไรให้ผมแดกอร่อยกว่านี้ซะไม่ใช่โจ๊กขี้หรือเงี้ยนหมาหรืออะไรก็แล้วแต่ผงกะหรี่เนี่ยเห็นไหมผมไฮโซแค่ไหนคุณเนี่ยมันบ้าจริงๆเลย fuck you